ครับสวัสดีครับช่องมอสทะเลนะครับ วันนี้เราจะพามาดูว่าเพื่อนเพื่อนครูมาศเนี่ยเวลามามีใครมามั่งส่วนมากมาก็จะมา ช่วยกันสอนหมด พวกน้องมวยเก่าเวลาเห็นอันไหนที่ขัดหูขัดตาก็อยากจะไปบอกก็คือถ้ามาค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเนี่ย วันไหนถ้าโชคดีเจอยอดมวยมากันเยอะๆเราก็จะให้ช่วยสอนกันเยอะๆไม่ต้องให้ช่วยหรอกคือเขาสอนเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับว่าแต่ละคนสอนมวยกันยังไงนะครับไป
นี่พี่แป้นนะคะกำลังสอนนักเรียนอยู่นักมวยฝีมือ โอ้ยอดไม่ได้นะคะ
นี่หนูไม่ต้องโดดนี่ใช้ฝืนเฮ้ยมึงแค่ เราอย่างนี้มันไม่ยอมจริง เนี่ยดีแล้ว เราไม่เคยบอกว่าดีแล้วมันหนักไปหา ใกล้เชิญเลยใกล้ ใกล้เชิญไป เราตัวเตี้ย ดีก้มหน้าก้ม
ไม่ต้องมาใกล้เอาใส่
นี่ เฮ้ยมองเต็มตา มองเต็มตา
ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมายาว วัดระยะแขนกับเป้าให้ได้นั่นเองนี่ว่า
นี่ลุงร้านก็จะเน้นหมัดค่ะ
เอามีต้องความอดทนไว้เร็ว นี่
ขามาเอานะ
โอ้
นี่ใกล้ๆนี่กระแทกมันเข้าไป
พี่แป้นค่ะ พี่แป้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องมอทะเลค่ะพี่แป้น
ครับผม
มาค่ายมวยพี่มาศทุกวันเลยพี่แป้นมาถึงค่ายแล้วเห็นมวยซ้อมนึกยังไงถึงมาแบบช่วยสอนช่วยอะไรอย่างเงี้ยคะ
ใช่ใช่ ก็อยากให้เด็กมันเก่งนะครับ
ฮะ
อยากให้เด็กเก่ง
อยากให้เด็กเก่ง
เก่งเก่ง ครับ อยากฝีมือ
นี่ โอ
ให้เหมือนพวกเราเนี่ยที่ทำมวยมากัน
้ เหรอ
อยากให้เป็นอย่างนั้นแหละแต่จะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ พี่แป้นน้อยพี่มาศบอก
แต่คุณมาเขาจะให้อยู่เนี่ยตัวเนี้ย
ให้แล้วพี่แป้น
มีแล้วอยู่ในหัวใจแล้วสองคน
มี พี่แป้นมีมวยเป็นของตัวเองแล้ว
ครับ
ตัวไหนคะ ตัวไหน
ไปไหนแล้วไม่รู้
ตัวนู้นเหรอ
นู่นที่
ฮะ
ชอบสองตัว
ลูกกอก
แล้วก็นู่นตัว
อ๋อ
เฮ้ยเลขเป็นตัวมันดีนะ
ถามลุงต้อยก่อนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรื่องแรกเนี่ยกูจะแทกกันกูไม่ใช่มวยหมัดมึงดูเลย ไม่ใช่หรอกแค่เจ้าผมจิ้มไปอ่ะ
ถนนปากโอ้ยฮะ
ทีซ้อม เล่นไปเล่นใกล้บอกกูหน่อยเด็ก
ลุงต้อย ลุงคะ ลุงมาค่ายมวย ลุงมาดเนี่ยมาทุกวันเลยแล้วลุงมาเห็นนักมวยเห็นอะไรอย่างเงี้ยลุงนึกยังไงลุงถึงอยากจะมาสอนมาช่วยสอน บอกกับนักมวยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ลุงเนี่ยเป็นคนลุงอยากจะมาออกกำลังกายนะ
อืม
แล้วก็เป็นค่ายเพื่อนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ก็อยากจะเห็นเด็กขโมยในค่ายของมันเนี่ยต่อยมีชื่อเสียงด้วยอยากมาช่วยแต่ว่า ลุงบอกตรงนี้ว่าสันดานลุงมันที่ตรงไหนป่ะผัดวันประกันพรุ่ง จนร่างกายมันเนี่ยต่อไปนี้นะสัญญาว่าอาทิตย์นี้นะจะมาไม่ต่ำกว่า5 วันแล้วเพื่อจะให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นแล้วต่อไปนี้
ได้ถ้าเกิดว่าลูกศิษย์หรือว่าแฟนแฟนมวยของลุงต้อยนะคะใครอยากเจอลุงต้อยมาที่ค่ายมวยนี้เลย
อ๋อ มันต้องแน่นอนแล้วถ้าเกิดอาจารย์อยู่นี่นะลูกศิษย์อยู่ที่อื่นเนี่ยมันไม่ได้เรื่องไง ถูกไหม
ลุงมาสอนที่นี่ลุงเน้นอะไรคะเน้นเข่าเหรอคะ
เน้นเข่าครับเน้นเข่าเน้นเข่า
เน้นเข่า
เน้นเข่าวิธีป้องกันวิธีเข้าทำลุกไล่ยังไงอะไรยังไง
อ๋อลูกศิษย์ทุกคนที่มาเรียนที่นี่ก็สามารถเรียนกับลุงได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเพราะผมต้องการถ่ายทอดไปเพราะอายุมากแล้วจะถ่ายทอดวิธีการตีเข่าลักษณะการเข่ายังไง ทำไมมวยสูงเนี่ยเขาจ้องเตะขานี่มีบังยังไงอะไรยังไงเงี้ยครับ
โอ้ดีจังเลยลุงมาทุกวันไหมคะ
เพราะว่า ครับผม
มาทุกวันเลย
มาทุกวันแล้วครับผมคิดว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับค่ายมวยนี้
อือฮึ
คือแป้นน้อยเนี่ยยอดมวยมุสลิม
อือฮึ
สำราญศักดิ์นี่ก็ไอ้หมัดศักดิ์เหล็กซึ่งทุกคนรู้จักดีแฟนหมัดมวย นะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่มาครับพวกเราจะ
มี
สอนกันเพราะต้องการให้เผยแพร่ ให้มีคนสืบทอดต่อไปครับก่อนที่พวกผมจะหายไป
ศิลปะมวยไทย อ๋อศิลปะมวยไทยเนาะลุงเนาะ
ครับครับครับ
อ๋อลุงคิดว่าดีไหมคะมีทั้งหมัดมวยฝีมือมีเข่ามีครบเลยเนาะ
ครับผม
ได้ค่ะลุงขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญทุกคนเลยนะครับ
ฮึบฮึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาหมัดหลัง
ต่อยแม่น
ฮึบฮึบฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่มา
ฮึบฮึบฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ
ดีมาก
ได้หมด ฮึบฮึบฮึบ
มาปั๊บ มา
แวบมาสามที หมัดหลัง ขาลอยว่ะ ขาลอยแล้วมันไม่มีหลัก มือนิ่งตลอดเราโอเคเห็นไหมมาต่อยมือมั่น กูมั่นขยับมือโอเคขยับได้นิดหน่อยตามจังหวะ แอบมา ปั๊บ สองที่ ปั๊บช้า สองที่ปั๊บปั๊บหมัดหลังปั๊บ ถูกหมัดหลังแล้วฮุกปั๊บปั๊บสวยอีกที ปั๊บปั๊บสวยอัปคัต ปั๊บ ฮึบปั๊บปั๊บ
น้ำหนักกันตัวโดนปุ๊บปุ๊บเลยต่อย
ฮึบปั๊บปั๊บ
เนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ย
และ
เอ๊ะมึงหัวไหล่นั่นจะเอาหัวไหล่
มาต่อยสองหมัด
ขึ้นไปไปเลยเด็กอยากจะง้างเยี่ยมไป ขึ้นมาอย่างนี้เลย เออ ไป เออ ปั๊บ ปั๊บ สองที ซ้ายมา แทง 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 แทงขวา แทงซ้าย แทงดีมาก แทง ออกไปเต้น
เฮ้ยมึงไม่ต้องบอกมึงดูเขาถีบ เฮ้ยกูสอนถีบมาอย่างดีแล้ว
หนึ่งสอง ปึ้งปึ้งมา
ไหลหน่อยนึงบิดไหลหน่อย
ไปปึ๊บปึ๊บ
ไหลเท้าให้แหลม
ดีเลย ดี
มัวนะ
บัง บังระวังแข้งเลย นะฟังเนี่ย ปึ๊บระวังนะ
ลูกศิษย์เขารู้เขาไม่กล้าแทงแรงอย่างนี้ด้วย
ไม่หรอก
ไม่มึงอะดึงเวลาถึงไม่ถาม
ฟังเนี่ยกูรู้แล้วนี่นะถูกไหม เวลา กูสะดุ้งปั๊บมันแทงเลยถ้าจะเกิดกูไปไม่เป็นไร เตะแป๊กเนี่ยแทง
เท้าให้แหลมไว้
มือจับหัวเลย ดัน แป๊กสองทีเลยปึ๊บปึ๊บปลายขา
ขยับด้วยเด็ก
ปลายขาปลายขา
เดี๋ยวนิดนึง เขาแทงเขายังบิดขาไม่เป็น
ได้ไหม
เขาบิดขาเป็นตัวเอง
ไปครับ มา ปังเห็นไหม ปัง สองทีเลยปัง ปังแทงด้วยปึ๊บสองที ปั๊บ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 
เยี่ยมเลยกูแล้วปั๊บ เดี๋ยวกูจะลงดิ
ไม่ลงกูแน่
มึงกระโดดทำไมอะ มึงกระโดดทำไม รับกู
เราลงปั๊บพอเราจะแทงเราก้าวเลย
ปึ้งปึ้ง
นะดูหัวเขาจับเห็นไหมดูคุณต้อยเขาจับหัวอะไรไหมจับไปเลยคุณต้อยไม่ว่าหรอก
จับว่าจีบ
ก้าวแทง ไม่เอาแรงนะไม่เอาแรงนะเอาให้สวย
ไม่เอาแรงนะ
มาผมนาทีนึง
ไป
รับให้แน่น
ตรงนี้
ตอนนี้กำลังฝึกดีเซลน้อยอยู่ว่าจะเอาไปต่างประเทศ ทดสอบร่างกายไหวนี่
โอ้ย
เดินมา
ตอนนี้จะเอาไปสอน
เข้าไป เดินมา ปลายขา ดี
โอเคพักพักพักต้อยตาย เดี๋ยวมากูมาก
ไม่เนาะเขาไม่อยากทำ
โอ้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 
ต้อยเป็นโรคหัวใจ
โอ้โห สำราญศักดิ์แป้นน้อยสามารถดูแลลุงต้อยค่ะ
อันนี้ช่วยดึงออกเฉย
อ๋อ
เอามายืนกลางหน่อยไหมไอ้ต้อยมึงมา สภาพเป็นไงจะน้อยสภาพไหวไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูได้
ไอ้เหนื่อยไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่าระบบการหัวใจอะหัวใจมันโตเยอะ เวลามันเหนื่อยปั๊บเนี่ย มันไม่ลงนะ ถ้าไม่ลง
ค่อยๆออกกำลังดิ
ต้องออกกำลังแบบทุกวันเพราะอะไรป่ะให้หัวใจมัน
ให้หัวใจมันได้
หัวใจทำงาน เพราะว่าผมไม่กลัวเนี่ย
ที่รัก พี่ก็กลัวเพื่อนพี่ตายนะ
ผมไม่กลัวตายหรอกเพราะอะไรป่ะมันรับทำศพผมไปเรียบร้อยแล้ว
เบิกก็เบิกหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เบิกหมดแล้วแต่พี่บอกแล้วจัดให้อย่างพิถีพิถันเลย สวดวันเดียวพอ
เผาเลย
แล้วตกลงเนี่ยสองตัวจะเอาไหม
อะไร
หวยไง
ส่วนวันเดียวเผาเลยนะ
ไม่เอา
แมว
ไม่เป็นไรเพื่อน
ลุงแป้นพี่แป้นคะวิจารณ์ลุงต้อยหน่อยค่ะ
ทำไมครับ
สภาพเป็นไงแป้นไอ้ต้อยดูแล้ว
ยกสภาพเมื่อกี้
ช่วงนี้เหรอ
ไหวไหม
ช่วงนี้ยังช่วงนี้
ใส่หัวเลย
ไม่ยังใช้ไม่ได้ไม่ใช่
แก้มือได้เลยพร้อมทันที
ทันทีเลยครับ
อุ้ย
ไปปลุกก็ตามไปได้นะ
นักมวยทุกคนนะที่มาชกผมนะ มาเลยที่จะมาแก้แค้นนะแต่ต้องทำพิธีศพผมด้วยนะ
โนเล่ไม่ต้องบอกหรอก
ก็เดี๋ยวแต่ละคนรอซ้ำมันอยู่
รอแต่แก้มือกูตลอดไง
พี่รักวันนั้น
อันนี้คนละรุ่นไม่ได้ต่อยกันโอเค
โอ้นะนอกจากหลักหายแล้วกูไม่ชกกับใครหรอก
<laughs> วันนั้นเห็นสภาพพี่คลิปแรกเลยเห็นสภาพพี่แล้วบอกว่าขอเวลาอีก3
ทำไม
วัน
จะมาแก้มือ
วันที่พี่กับพี่เชียนอ่ะเอาพี่เชียนมา
มันจะมาแก้มือหน่อย 3 วัน
เออ ใช่
ตาย
ตรงนี้เดี๋ยว
เอาเลยนะ
ขอเวลาอาทิตย์หนึ่ง
ขอเวลา อาทิตย์นะครับ
ให้หัวใจได้
ให้หัวใจคืนตัวก่อนเดี๋ยวจะมาแก้มือกับมันนี่เวทีนี้ครับ
ขอเวลาอาทิตย์หนึ่งคืออะไร
อย่าไปมั่ว
ช้าหน่อยได้
ไม่ต้องรีบก่อนทำช้าๆมันถูกต้องหมดแล้ว
แป๊บข้างสัก6 ทีเตะเบิ้ลแล้วพักเลย2 ข้าง
อย่าตกใจ
เฮ้ยไปพักเร็วไป พูดเล่นไอ้เชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้บ้านมึงจะให้ต้อยมันล่อแล้ววะ
อะไร ได้
ลุงต้อยไม่ไหวแล้ว
มึงจะดูว่ามึงไหวมึงจะเอาไปมึงรอดอยู่
หัวจะใจรั่วอีก
ไม่กูไป
ไหวก็คือตายแล้ว
บางเนี่ยถ้าไม่ไหวใช่ไหมไปเมืองนอกนะ แบบอย่างนั้นไหวที่มึงบอกกันตอนแล้วไหม ดูนะครับ ดู
เอ้าข้างละ6 ทีเราพักก่อน
เดี๋ยวดูกันนะ